ข้อ 254 ความไม่ประมาทบุคคลควรบำเพ็ญแท้เพราะความไม่ประมาทนั้นเป็นธรรมมีอุปการะมากด้วยประการฉนี้แท้จริงบุคคลผู้บำเพ็ญความไม่ประมาทนั้นย่อมบรรลุคุณมีความไม่กลัวต่อมรณะเป็นต้นด้วยเหตุนั้นในตติยปัณณาสแห่งจตุกานิบาตอังคุตตรนิกายพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายความไม่ประมาทอันภิกษุควรบำเพ็ญด้วยฐานะสี่ภิกษุทั้งหลายความไม่ประมาทอันภิกษุควรบำเพ็ญด้วยฐานะสี่เป็นไฉนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละกายทุจริตเจริญกายสุจริตและอย่าประมาทในการละกายทุจริตเจริญกายสุจริตนั้นประการหนึ่งภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละวจีทุจริตเจริญวจีสุจริตและอย่าประมาทในการละวจีทุจริตเจริญวจีสุจริตนั้นประการหนึ่งภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละมโนทุจริตเจริญมโนสุจริตและอย่าประมาทในการละมโนทุจริตเจริญมโนสุจริตนั้นประการหนึ่งภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละความเห็นผิดเจริญความเห็นถูกและอย่าประมาทในการละความเห็นผิดเจริญความเห็นถูกนั้นประการหนึ่งภิกษุทั้งหลายในการใดแลภิกษุมาละกายทุจริตเจริญกายสุจริตแล้วละวจีทุจริตเจริญวจีสุจริตแล้วละมโนทุจริตเจริญมโนสุจริตแล้วละความเห็นผิดเจริญความเห็นถูกแล้วในการนั้นเธอย่อมไม่กลัวมัจจุผู้ทำที่สุดซึ่งจะมีในภพหน้าและตรัสว่าภิกษุทั้งหลายความไม่ประมาทเป็นธรรมรักษาจิตด้วยสติอันภิกษุควรทำในฐานะสี่ตามสมควรแก่ตนภิกษุทั้งหลายความไม่ประมาทเป็นธรรมรักษาจิตด้วยสติอันภิกษุควรทำในฐานะสี่ตามสมควรแก่ตนนั้นเป็นไฉนภิกษุทั้งหลายความไม่ประมาทเป็นธรรมรักษาจิตด้วยสติอันภิกษุควรทำตามสมควรแก่ตนว่าจิตของเราอย่ากำหนัดในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดละจิตของเราอย่าขัดเคืองในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองละจิตของเราอย่าหลงในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความหลงความไม่ประมาทเป็นธรรมรักษาจิตด้วยสติอันภิกษุควรทำตามสมควรแก่ตนว่าจิตของเราอย่ามัวเมาในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมาภิกษุทั้งหลายในการใดแลจิตของภิกษุไม่กำหนัดในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดเพราะจิตของเธอปราศจากราคะแล้วจิตวงเล็บของภิกษุไม่ขัดเคืองในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองเพราะจิตของเธอปราศจากโทสะแล้วจิตวงเล็บของภิกษุไม่หลงในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความหลงเพราะจิตของเธอปราศจากโมหะแล้วจิตวงเล็บของภิกษุไม่มัวเมาในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมาเพราะจิตของเธอปราศจากความมัวเมาแล้วในการนั้นเธอย่อมไม่สะทกสะท้านหวั่นไหวคลอนแคลนไม่ถึงความสะดุ้งและไม่คล้อยไปตามแม้เพราะคำของสมณะวงเล็บผู้มีวาทะอย่างอื่นเป็นเหตุ